สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวถังน้ำนะครับ ถังน้ำหรือว่าแกลลอนนะครับขนาด20ลิตรนะครับ เป็นถังน้ำที่สามารถบรรจุน้ำดื่มแล้วก็ น้ำจิ้มต่างๆได้นะครับ บรรจุของเหลวที่สามารถกินได้นะครับ นี่คือฝานะครับฝาด้านบนนะครับ นี่คือฝา แล้วก็นี่คือด้านในนะครับด้านในถัง เป็นเนื้อสีขาวขุ่นนะครับ แล้วก็มีหูจับถนัดมือนะครับ หูจับค่อนข้างถนัดมือ plastic ค่อนข้างมีความเหนียวแล้วก็แข็ง มากนะครับ ใครกำลังมองหา น้ำเอาไว้ติดรถหรือ การใช้งานที่หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดกันนะครับ ขนาด 20 เซนนะครับความกว้าง ความยาวนะครับความยาวจะอยู่ที่ ประมาณ31เซนนะครับ ความสูงนะครับเราจะวัดรวมไปจนถึงฝานะครับ 38.5 เซน ลักษณะของถังเป็นอย่างนี้นะครับ ใครกำลังมองหาถังน้ำอยู่นะครับ ขนาด20ลิตรครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ